Wow, thank you کردی؟ Kiss daddy کردی؟
โอ้ยน้องได้อะไรลูก มันคืออะไรคะ โอ้สีเหลือง
เป็น rainbow
Yellow
โอ้
อลิสปูปูมา
بسم الله تموم شدم دیگه مامان دیده ندارم. نکن دشت بشین تو بشین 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 بیا بیا بشین. پوپو کنه. بیا باشه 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 باشه. پوپو کنه.
อุ๊ย อุ๊ย มีคนโป๊ะ โอ้ย เราจะปูปูกลางแจ้งกันแบบนี้เลยเหรอคะ
อืม
เราจะปูปูกันตรงนี้เลยใช่ไหม
بشین بشین عزیز بشین.
เหม็นกันทั้งห้อง โอ้ย ตอนนี้นะคะ เราจะมา
بابا
review การใช้ห้องน้ำของอลิสนะคะ toilet นะคะ ดูนะคะว่าน้องอลิสจะใช้ แบบไหน
بشین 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 عزیز بشین. นั่งนั่งมานั่งนี่นั่งนั่งนั่ง
อ๋อ เอายังไงดี เราจะนั่งยังไง เราจะยกซ้ายยกขวา เอาสักทาง โอ้ย จะขึ้นยังไงเนี่ย
بشین بشین عزیز بشین بشین.
จะขึ้นได้ไหม โอ้ มัมมี่
مامی
มัมมี่อยู่ใน toilet เหรอลูก ไม่ใช่
ช่วยเหรอ ให้ daddy ช่วย daddy ช่วย daddy ช่วย one two three อ่ะ
ว้าว นั่ง toilet เหมือนนั่งยานอวกาศเลยฮะ นั่งปุ๊บปุ๊บว้าว อ่ะ bye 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 อลิสไปปุ๊บปุ๊บก่อนนะ อลิสปุ๊บปุ๊บ Yes or no? Bye bye.